นี่ก็เป็น โลโก้ Honda นะครับ AGC Automotive นะครับ เป็นโรงงานผู้ผลิตให้กับ กระจก Honda นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าเอากระจกมาเปลี่ยน นะครับ เป็นรถรุ่น Honda City ปี 08 ครับ ลูกค้าได้เบิกกระจกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ากระจกแท้ที่มาจากศูนย์ มีรูปร่างหน้าตาลักษณะต่างๆ เป็นอย่างไรครับ แพคเกจจิ้งนะครับ จากทางศูนย์ก็จะมีกล่องใส่ให้นะครับ ครบเซต พร้อมกับตัวกระจกนะครับ ก็จะมีซีลพลาสติกมาให้นะครับ พร้อมกับตัวโฟมที่หุ้มด้านขอบเพื่อป้องกันกระจกบิ่น นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแบรนด์นะครับ เป็นกระจกของ Honda นะครับ และมีโรงงาน AGC Automotive นะครับ เป็นผู้ผลิตให้นะครับ มีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวไข่ปลานะครับ ก็เหมือนกันกับกระจก ตลาดทั่วไปนะครับ มันจะต่างกันที่ แบรนด์ของ Honda เขาจะมีแบรนด์ติดมาให้ นี่คือกระจกศูนย์นะครับ กระจกแท้จากศูนย์นะครับ ซึ่งเป็นกระจกลามิเนตนะครับ เป็นกระจกสองชั้น นะครับ แพ็กเกจซีลมาให้อย่างดีนะครับ กัน มุมหรือขอบกระจก เป็นรอยนะครับ และนอกจากนี้แล้วยังมีอุปกรณ์ ต่างๆมาให้นะครับ ครบชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยางรองขอบด้านใน นะครับ แล้วก็ ด้านยางรองขอบด้านบน นะครับรองมุม แล้วก็ หมุดรองกระจก นะครับ มีมาให้ครบ น่าจะเป็น ส่วนที่สั่งเพิ่มต่างหาก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกระจกที่เรานำออกกันครับ ซึ่งเป็นกระจกติดรถมานะครับ ไม่เคยทำการแกะมาก่อนป่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็เป็น โลโก้ Honda นะครับ AGC Automotive นะครับ เป็นโรงงานผู้ผลิตให้กับ กระจก Honda นะครับ ซึ่งจริงเดิมทีก็เป็นโรงงาน TSG นี่แหละครับ เป็นโรงงานเดียวกัน แล้วก็เป็นกระจกลามิเนตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน